My god Oh my god กีฬา ไม่เดี๋ยวลิขสิทธิ์มา โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องไฟเลียนแชร์นะคะ วันนี้จะมาเล่น Tower of Jump กัน ซึ่งมัน easy มากๆเลยนะคะทุกคน มาเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ชึบ ไปกันเลย มีอะไรสงสัยถามได้นะ เพราะเกมนี้น่าสงสัยมาก SUS แปลว่าสงสัย มา เราขึ้นกันเลย ชึบ โอเค อึ๊บ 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 กระโดดไป กระโดดข้ามแบบ easy มันไม่ easy แล้ว โอเค easy ไปด้วยความเร็วกันเถอะ เชือบอะเชือบ เชือบ เราจะไปหนึ่งละ จะไปคนแรกแล้ว คนแรกแล้ว เชือบ โอเค เดี๋ยวเราข้ามตอนเวลาหมดกันเลยดีกว่า สำหรับคนชนะมันก็จะมีห้อง Winner Room ด้วยนะคะทุกคน เหมือนกับ Tower of Hell เลย โอ้ นี่มัน คนสร้างเหรอ หรือว่าอะไร ไม่รู้ มี XOX ด้วยอย่างเจ๋ง เฮ้ย สนุกมาก อุ้ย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 เฮ้ยเราชนะแน่โอ้ย โดนดักว่ะ โอ้ ไม่ได้ โอ้ อ้าว อ้าว ชนะได้ไงอ่ะ งง มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอ นะ โอเค โอเค เอ้ย ลืมดัก ไม่นะ X ชนะแน่ อ๋อ ไอรูปสีฟ้าแสดงว่าเสมอนะคะทุกคน โอเค ตรงนี้คือด่านกระโดด เกมมิ่ง โอ้ เป็นกระโดดที่สามารถหายได้ ด้วยนะทุกคน เราจะแบบ กระชับกระเฉงไปกระโดด ยาย เกือบตกแล้ว นี่มันดำน้ำ ดำน้ำสนุกมากเลย ไม่รู้จะดำไปเพื่ออะไร ขึ้นกันดีกว่า โอเค เพื่อนมาเล่น XOX กันเถอะ มาเล่น XOX เร็ว XOX XOX มาหน่อย มาหน่อยเพื่อน มาหน่อย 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 ตรงนี้มา ตรงนี้ มาตรงนี้ เพื่อนมาตรงนี้ เพื่อนไปไหน ไม่มีเพื่อนเล่นเลยเห็นไหม โอ้ X อันนี้ใช้แบบไม่มีสมองนะทุกคน เดี๋ยวเราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า เอ้าชนะยังไง เอาไม่ได้ใช้สมองแล้วนะ มั่ว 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 อะ What <laughs> ว่าเพื่อนมาเล่นด้วยกันเถอะ เพื่อนมา เพื่อนมาเล่นด้วยกันเนาะ โอ้ อะ แป๊บ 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 เย้ชนะแล้ว มีใครอยากท้าแข่งกับเราเพื่อน อย่าโกงแซ่ มานี่ เพื่อนมาเล่นกัน ไม่มีคนมาเล่นด้วยฉันเลย เพื่อนมาเล่นกัน จึ๊บ เพื่อนหนีเลย เพื่อนมาต่อเริ่มก่อนเริ่มก่อน ไม่มีทาง ต้องมั่นใจเลย เย่เสมอนะคะทุกคนเสมอเสมอเสมอ มาเพื่อนเริ่มก่อน แล้วโปรแกรมมาเลยเพื่อน เอ๊ะ <laughs> กำลังจะเล่นอยู่เลยอ่ะ ขึ้นไงเพื่อนอ๋อขึ้นได้แล้วเหรอโอ้เพิ่งรู้ขึ้นได้เลยก็ไม่บอก มันจะโกงเกินไปนะแต่เราขึ้นเลยอ่ะ กระโดดเหมือนด่านเดิมเลย แต่ง่ายกว่าเดิม นั่นแหละ ไปไปไป winner I คือผู้แห่งการ winner yes I คือผู้แห่งการ winner yes winner winners I love winners เออ อือ อือ ว้าอืออือจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปุ๊บ อย่านะอย่าทำลายฉันแบบนี้เย้ถึงแล้วอีกแล้วอีกแล้วชนะอีกแล้วอ่ะชนะอีกแล้ว ปื้ม3แล้ว โอเค ที่คลิปได้แล้วนี่3วินใช้แล้ว ค่ะทุกคน อ้าว3ใช้สีเขียวก่อนต้องใช้สีเขียวก่อนสีเขียวไม่สวยแน่ เมื่อกี้มีหัวใจออกมาด้วย ใช้นี่ดีกว่านี่อันนี้สวยกว่านะคะทุกคนสีฟ้าสวยกว่าเราชอบสีฟ้าสีฟ้ามันน่ารักดีเนาะ โอเคเราข้ามไปตอนเวลาหมดกันเลยดีกว่า โอ้ my god ตอนนี้เราก็เริ่มตาต่อไปแล้วนะคะทุกคน โอ้เหมือนตาใหม่โอ้ สวยแล้วทุกคนสวยแล้ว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  ทุกคนเริ่มด่านใหม่กันเลยดีกว่า เริ่มไปไม่กี่วิแล้วเพื่อนขึ้นไปได้ยังไงน่ะตรงนั้นน่ะ What นี่เป็น tower ที่ง่ายที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา เขาก็เลยเรียกว่าหอคอยแห่งการกระโดดนั่นเอง เพื่อนตกลงมาแต่ไกลเลยนะเห็นนะเห็นนะเห็นนะว่าตกลงมาน่ะโอ้ย เพื่อนเราต้องแย่งอันดับแย่งอันดับ ไอ้เพื่อนของที่โกงๆเนี่ยเราต้องแย่งอันดับไม่สิเขาก็ชนะของเขาอยู่แล้วนี่นะ เพราะว่าเขาโกงใช่แล้วเขาโกงทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกับตาเหมือนพวกเราใช่แล้วเว้ย จะตกแล้ว กระโดดไม่ ต้องกระโดดให้ได้นะทุกคน โอ้ถึงแล้วไม่กี่วิเท่านั้น ประมาณ60วิได้หรือว่า70วิ100วิอะไรแบบนั้นเพื่อนไปไหนล่ะ เอ้ยตกโลก ไม่นะ โอเคครับทุกคนเราข้ามไปตากันเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวก่อน เราจะเอาให้ถึง ตาที่5พอเฮ้ย ตาที่5พอแล้วกันนะคะทุกคนเราก็เล่นแค่5รอบพอนะคะทุกคนเอ้ย4รอบเดี๋ยวเพราะเราถ่ายคลิปตอนเราได้1วินละ ใส่แบบเดิมนี่แหละนะทุกคน โอเค ข้ามไปเลย โอเค ไปกันเลย รออยู่ตรงนี้แหละ ว้ายตกได้เด้อไม่นะไม่นะไม่นะโอ้ไม่ คนเขาไปกันหมดแล้วยกไปเรา ตกลงมาเราก็ต้องทำตามแบบนั้น แล้วมันสามารถตกได้ก็ไม่บอกนะ ตั้งแต่ที่เล่นมายังไม่ได้ตกเกมนี้แม้แต่รอบเดียว นี่น่าจะเป็น10นาทีได้แล้วนะ ไม่ก็5นาทีนั่นแหละที่เราถ่ายมานะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะคะเพราะแค่เล่นแค่4ตาเท่านั้น ใช้แล้วแค่4ตาเพราะว่ามันเป็นเกมที่น่าเบื่อนะคะทุกคน สำหรับคนดูนั้นมันจะน่าเบื่อมากๆแต่สำหรับคนเล่นมันจะไม่น่าเบื่อนะคะเราเข้าใจคนดูเพราะเราเคยเป็นใช่แล้วโอเคเราก็เลยจะเล่นแค่5ตาเพื่อมาทดลองว่ามันสนุกแค่ไหนนะคะถ้ามัน work ทุกคนก็เข้ามาเล่นกันดูแล้วกัน โอเคนะทุกคน ระหว่างเล่นอะไรแบบนี้อาจจะเปิดเพลงนิดนึงนะคะเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์จริงๆนะมันไม่ติดลิขสิทธิ์จริงๆนะ เริ่ม equip อันที่ห้า อันที่ห้าสีขาว โว้ยอย่างสวยอะชอบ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 มากมาก อย่างสวยนะทุกคน แต่เราว่าเนี่ย มันน่าจะคู่กับสีฟ้าน่าจะสวยกว่า เออ สวย ชอบมากนะทุกคน มันดูแบบแวววับปะการัง ไม่ใช่แล้วแวววับปะการังอะ พาไปดูความลับ ดำน้ำลงมาในแมปนี้ มีฟองอากาศมันไม่ใช่ความลับของเรา ความลับของเราคือรูตรงนี้ต่างหาก ซึ่งเราเข้าไปไม่ได้นะ <laughs> แล้วจะบอกทำไม มาเดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งนึงกันเลยว่ามันจะมีรูไปยังไง เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเดินกระโดดไปด้วย ปึ๊บ นี่ มันอยู่ตรงนี้ เข้าไม่ได้นะทุกคน ถ้าทุกคนพยายามขนาดนั้นก็คง อยากเข้ามากๆเลยสินะ ทุกคนดูเอฟเฟกต์ของเรามันมีฮาโลวีนขึ้นมาด้วยนะทุกคน มันเป็นแบบเอฟเฟกต์ฮาโลวีนที่เพิ่งเข้ามา หรือว่ามันมีนานแล้ว ไม่รู้ แต่ตรงนี้มี OX ขอเล่นด้วยเพื่อน โอ้เพื่อนเป็นพระเหรอ <laughs> เพื่อนเป็นพระ โอ้ my god เสมอนะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน bye bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ชอบช่องเราจริงๆก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะ <coughs> โอเคค่ะทุกคน bye bye ว้าว bye bye love ไม่ love love ค่ะทุกคน bye bye